พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความสนพระราชฤทัยที่จะออกแบบและต่อเรือใบด้วยพระองค์เอง ในปี สองพันห้าร้อยหก ระหว่างประทับแรมที่วังไกลกังวล ทรงกรรเชียงเรือใบในทะเลหัวหิน โดยหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนีได้ตามเสด็จด้วยเรือใบที่ทรงต่อเอง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นเรือใบดังกล่าว จึงมีพระราชประสงค์จะทรงต่อเรือด้วยพระองค์เองขึ้น แรกมีเรือใบพระที่นั่งด้วยฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงถือกำเนิดขึ้นเรือใบลำแรกนี้เป็นประเภท Enterprise โดยได้พระราชทานชื่อไว้ว่าเรือราชปะแตน ต่อมาพระองค์ทรงต่อเรือใบขึ้นอีกหลายลำ และทรงเคยนำเรือเข้าแข่งขันในกีฬาแหลมทองหรือกีฬาซีเกมในปัจจุบันด้วย